จบไปแล้วทุกคน
หุย น่ารักมากอะ
น่ารักมาก
คือยิ้มแก้มจะแตก
คือมันธรรมดามาก มันธรรมดา มันแต่มันพิเศษมาก มันธรรมดา
อืม
แต่มันมีอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากทุกคน
ใช่ เนาะ
คือเรารู้สึกว่าเรื่องเรื่องเนี้ย วิศวะกับไฟฟ้าเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งอันในเซตที่มันมีความธรรมดาสูงมาก
คือ คือเขาอะไม่ไม่ได้แบบหวือหวา
ไม่ได้หวือหวา
เป็นความเป็นความรักเหมือนแบบ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ
เออมันมันเป็นคนที่เข้ามาทำความรู้จักกันแล้วก็เหมือนเรียนรู้ไปด้วยกันจริงๆเออ
ใช่ ใช่ ใช่
คือตัวไฟฟ้าเองมันก็ไม่ได้เก่งเรื่องความรักอะไรขนาดนั้นแต่ว่าติดเป็นคนนิสัยที่ชอบดูแล
ใช่
take care คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
take ชอบดูแล take care
ก็เลยเหมือนกับเป็นไปโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติคือเขาทำแบบนี้กับทุกคน
ใช่
ความห่วงใยความ take care ความใส่ใจต่างๆละเหล่านี้
เนาะดูแลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้กับทุกคนให้กับเพื่อนให้กับใครก็ตาม
เออทุกอย่างคือมันเท่าเทียมกันแล้วมันก็เป็นอย่างที่ไฟฟ้าบอกไว้ว่า เขารู้ตัวเองดีว่าเขารู้สึกอะไรเขาเขาไม่ได้คิดอะไรเขาทำลงไปเพราะว่าเขาแค่หวังดี
เขาอยากทำ
เออแค่หวังดีแค่อยากทำเท่านั้นอะไรเงี้ยก็คือ
จริง
ไม่ได้มีใครที่เขามองว่ามันพิเศษอะไรมากไปกว่ากันเลยอะไรเงี้ยคือใครจะคิดอะไรก็ก็แล้วแต่แต่กูไม่ได้คิดไงอะไรเงี้ย ซึ่ง พอน้องวายมันพูดอ่ะมันก็คือเหมือนกับที่เราเคยคุยกันว่าถ้าสักวันหนึ่งก็เกิดสมมติว่าเขาสองคนแบบเกิดความรู้สึกตรงกันขึ้นมาเจ้าน้องวายมันจะรู้สึกไหมว่า สิ่งที่ไฟฟ้าทำมันก็ทำให้กับทุกคนไปหมดเลยคือมันไม่มีใครแบบพิเศษหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเออวันนี้น้องวายก็ได้พูดออกไปว่าแบบถ้าวันหนึ่งแบบพี่เจอใครที่แบบพิเศษจริงๆก็คือพี่จะอยากดูแลหรือทำให้เขาแค่คนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งแบบวันนี้
มันได้คำตอบแล้ว
คำตอบแล้วเออคือสุดท้ายคือแบบ เขาก็ได้พูดออกมาแล้วจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบโหยมันดีมันดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
มันน่ารักมากจริงๆนะทุกคนคือแบบ มันมันน่ารักมากกว่าที่เราคิดอ่ะ
จริงทุกคนอันเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าในตอนแรกอะเราอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น
ใช่ คือเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้เคยเห็นเคมีของคู่นี้มาก่อน
ใช่ คือตอนนั้นที่เราดูอะคือเราก็ดูใน Cherry Magic ที่เป็นคู่นั่นแหละแต่ว่า
อ่า
ก็แต่อัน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 นั้นอะมันเป็นแบบความแบบด้วย character มันมันต่างวัยกันถูกไหมแบบเป็นน้องส่งพัสน้องส่งพัสดุกับ
เออ พี่นักเขียน
กับพี่นักเขียนอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยพอ character อันเนี้ย
มันใกล้กัน
มันใกล้กันมากอะ
นะเป็น feel แบบพี่น้อง
ใช่
ที่แบบห่างกันแค่ปีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเวลาแล้วด้วย character ของตัวไฟฟ้า ที่จูเนียร์แสดงออกมา
อืมอืม
บวกกับ character ของวายที่น้องมาร์คเล่นอ่ะมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบมันพอดีแล้วแบบมันเขินแบบมันเขินมาก
ใช่ คือต้องบอกทุกคนว่าตอนที่เราดูแบบเหมือน pilot ไหม
ใช่
ช่วงแบบ <clears throat> Official Teaser หรือ pilot อะไรช่วงช่วงนั้นทุกคน คือเป็นคู่หนึ่งที่เราอ่ะไม่แน่ใจในเคมีเท่าไหร่ หมายถึงว่าตอนแรกที่เราดูอะเรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ
จักรจี้ขนาดนี้
เขินไหมอะไรอย่างนี้ทุกคนเราเราแบบในเรื่องอื่นๆน่ะที่เขาโผล่มามันเป็นมันเป็นแค่ feel feel แบบเจอกันในฐานะที่
เกินเกินยังไม่รู้
น้องมาเป็นแค่แบบ
มาเรียนพิเศษมาติวอะไรอย่างเงี้ย
เออมันพิเศษแล้วบังเอิญเจอกันอะไรเงี้ยเราก็เลยยังแบบมันจะยังไงนะในเรื่องของเขาอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าพอเรื่องของเขาเองอ่ะมันน่ารักเพิ่มขึ้นแบบทุกตอนเลยอ่ะ
จริง
คือมันมีอะไรให้เราแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยทำไมมันน่ารักจังวะทำไมเขาดูมีเสน่ห์มากเลยอ่ะยิ่งเล่นด้วยกันยิ่งมีเสน่ห์มากๆอะไรเงี้ย
จริง
น้องมาร์คเองก็แบบเป็นเจ้าวายได้น่ารักมากคือแบบตาใสแล้วก็
อืม คือ
พูดเขาเป็นน้องวายเป็นเด็กแบบตรงไปตรงมานะในความคิดเราอ่ะ
คือ ตรงไปตรงมาใช่แต่ว่าในเรื่องความรักก็อาจจะไม่ค่อยประสาเท่าไหร่
อ่าไม่ไม่ได้แบบช่ำชองในเรื่องความรักขนาดนั้น
ไม่ได้ช่ำชองมากนะถึงแม้ว่าเขาจะเคยมีความรักผ่านมาแต่ว่าพอจริงๆแล้วอ่ะเหมือนพอเขาได้ตกผลึกกับความรู้สึกตัวเองหรือว่าได้เรียนรู้กับความรักที่มันเกิดจากความรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผ่านการรู้จักกับไฟฟ้าเงี้ยมันเลยทำให้ตัวของวายอ่ะมันมีความน่ารักอะไรบางอย่างที่มันสะท้อนออกมาจากความรู้สึกดีที่มีต่อไฟฟ้าจริงๆอ่ะ
อืม ใช่นั่นแหละมันเลยยิ่งทวีคูณความน่ารักอะทุกคนพอพอทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันยิ่งแบบมีความน่ารักให้เราเห็นเพิ่มมากขึ้นในทุกๆตอนที่ที่เราดูเลย
จริง เนาะคือ อี พี เนี้ยมันเป็นการเล่าให้เห็นถึงว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนอ่ะมันเริ่มพิเศษต่อกันและกันมากขึ้นจริงๆคือแบบว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้นคือคือมันต่อเนื่องจาก
อืม ใช่
อี พี ที่แล้วแหละที่เขาได้พูดความพูดความรู้สึกจริงๆได้ได้คุยกันแบบแบบแบบจริงจังอ่ะเออ
เหมือนเหมือนเหมือนได้รู้เรื่องของ
background ของกันและกัน
เออกันและกันแต่ว่าไอ้ตัวน้องวายเองอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับไอ้เจ้าน้องวายมันก็เปิดใจ
ของไฟฟ้าใช่ เปิดใจเล่าความรู้สึก
เล่าเออความรู้สึกอะไรเงี้ยให้ไฟฟ้ารับฟังอะไรเงี้ยให้ได้รู้มากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเจ้าตัวไฟฟ้าเองคือด้วยความที่เขาด้วยพื้นฐานนิสัยเขาเป็นแบบนี้แหละ
เนาะ อืม
แล้วพอมีคนคนหนึ่งเข้ามาอะไรเงี้ยตอนแรกอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกพิเศษหรืออะไรยังไงหรือเปล่าจนมันเริ่มค่อยๆเรียนรู้กับตัวเองเนี่ยแหละว่าแบบอ่ามันคือแบบนี้นี่เองสินะที่เราเริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับอีกคนคนหนึ่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยังไงใช่ เนาะ และเหมือนและเหมือนกับว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้มันพิเศษอะนี่รู้สึกว่าด้วยความที่ตัวของน้องวายอะ
อืม
เขาอยู่กับปมอยู่กับความรู้สึก ผิดกับตัวเอง ความรู้สึกที่ไม่ชอบตัวเอง หรือว่ากลัวว่าคนอื่นเขาจะมองเขา
กลัวกลัวคนอื่นรับไม่ได
รับไม่ได้ต่างๆ
้อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจเขามานานมากแต่พอวันหนึ่งอ่ะเขาได้รู้จักกับไฟฟ้า
อืม
เหมือนไฟฟ้าแบบมาทลายปมเนี้ยของเขาออกไป ให้ให้เขาได้รักตัวเอง
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวไฟฟ้าเองก็รับในสิ่งที่วายเป็นได้
เหมือนทำให้น้องกล้าพูดมากขึ้นนะ
วายเออวายวายจึงมีความกล้า มีความรักตัวเอง และพร้อมที่จะออกมาเผชิญโลกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ เออแบบ ยอมเปิดใจยอมไปคุยกับเพื่อนยอมพูดกับเพื่อนตรงๆหรืออะไรแบบเนี้ยก็ซึ่งแบบเออมันน่ารักมันน่ารักมากๆจริงๆอ่ะ
เนาะ เนาะ
เราน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน อี พี นี้จูเนียร์แบบน่ารักมาก
เธอเราหลงเสน่ห์จูเนียร์มาก
ใช่
หลงเสน่ห์จูเนียร์มาก
คุณจูจู
เธอฉัน
น่ารักมาก
คือตอนที่ อี พี เนี้ย on ใช่ไหมก็คือแบบว่าหลายคนที่รู้จักอ่ะก็มามาเมาส์บอกว่ามึง
จริง
อี พี สิบเก้าคือน่ารักเขินมากแบบไม่ไหวแล้ว
เออ คือน่ารักมากจริงๆมีน้องน้องมาบอกเหมือนกันว่าแบบเตรียมเลยให้เตรียมเลยเพราะว่าแบบวิไฟฟ้าเริ่มแล้วอะไรเงี้ยคือ
เออ จริง
น่ารักมากคือคือเอาจริงๆคือน่ารักขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบเราดูมาเนาะคือไฟฟ้าน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วเราก็ชอบ character ที่จูเนียร์แบบดีไซน์ความเป็นไฟฟ้าออกมา
ใช่
เออมันน่ารักอะทุกคนมันมันกำลังดีมันไม่ได้ดูแบบ
มันไม่ได้ดูล้นเนาะ
เออไม่ได้ดูล้นเยอะจนเกินไปคือเรารู้สึกว่าแบบประมาณนี้เลยคือกำลังแบบกำลังขำกำลังน่ารักกำลังตลกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจังหวะคุณจูเนียร์คือแบบเลิศ
เนาะ
ดี
ใช่ คือไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นการดีไซน์ของผู้กำกับหรือว่าแบบได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าสิ่งที่จูเนียร์ทำออกมา มันแบบ
เนาะ
มันพอดีมากๆกับ
มันพอดี
มันทำให้ตัวไฟฟ้ามีเสน่ห์มาก
จริงไฟฟ้ามีเสน่ห์ได้ขึ้นพอจูเนียร์เหมือนกันนะในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าการแสดงออกของน้องมันมันทำให้ไฟฟ้าดูชวนฝันชวนชวนเขิน
ๆใช่ จริง จริง
มีบุมจักกะจี้
จริงเธอเอาตรงคือธงเขียวธงเขียวสุดๆ
อะไรแบบเนี้ยคือแบบนิดๆหน่อยๆมัน มันเขินมากเลยอะ
เอาตรงป่ะแบบถ้าเกิดว่า checklist แบบแฟนหนุ่มในอุดมคติไฟฟ้าไฟฟ้าเลย
เออเออ ไฟฟ้านะ ผู้ชายที่ตลกเนี่ยทุกคนคือดีมันทำให้เราแบบ happy เลยออกปะ
จริง
คือแบบพร้อมที่จะแบบรับฟังพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างเมาแทบตายเขาโทรมาก็แบบ
ใช่ ยังแบบรวบรวมสติมาช่วยเขาแก้ไขปัญหา
เอ อเพื่อ support ในการท่องอุนางิ
จริง ใช่
วาซาบิ
โอมนะโม วาซาบิ อูนางโอมามิ
อูม อูมามิ
อูนางิโถเอ็นดูมาก เพราะว่าไปบวชญี่ปุ่นมาไง
เออเนี่ย โคตรขำเลย
จริง
ตลกอ่ะทุกคน
ส่วนตัวน้องมาร์คเธอ ต้องยอมรับว่าฉันเซอร์ไพรส์กับการเป็นน้องวายมากๆ คือแล้วพอเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะ น้องตัววายอ่ะเหมือนจะจะปราบไฟฟ้าได้นะ
เออ มีความแบบดุนิดๆในตัวชอบแบบเวลาเขามีสายตาอะไรบางอย่างที่พูดตรงๆแล้วก็มองอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเหมือนไฟฟ้ามันโดนดุอะแล้วไฟฟ้าก็แบบ จ่องนิดนึงอะนึกออกไหม
ใช่ใช่
มีความเป็นแบบดูเป็นแบบคนเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าน้องวะน้องวายอ่ะก็เหมือนกับได้เริ่มค่อยๆเรียนรู้แล้วอะว่า
ใช่
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
คือแต่รู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่ได้อะไรกับพี่ต่อแล้วเว้ย
ใช่
คือเขาเราอะรู้สึกตั้งแต่ที่แบบพอดูถึงแม้จะรู้ว่าแบบพี่ต่อชอบผู้ชายนะหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรในจุดจุดนั้นอะ
จริง
เออแต่ว่าเนี่ยการที่แบบได้มาเจอไฟฟ้าได้มาแบบลองเรียนรู้กันหรือลองออกไปทำกิจกรรมร่วมกันเรารู้สึกว่าน้องดู happy และน้องดูมีความสุขมากๆเออ
จอยมาก
แล้วน้องอะแบบเล่นกับระบบเหมือนที่เต้ยว่าคือเรารู้สึกว่าแบบ
จริงเล่นกับระบบมากนี่ว่าทั้งสองคนนะเล่นกับระบบ
ใช่คือเหมือนเอาใจลงมาเล่นด้วยกันอะเพราะว่า
ใช่คือถึงแม้ว่าปากจะบอกว่าเป็นการซ้อมเพื่อที่จะได้ไปใช้ในวันที่ตัวเองมีความรักแต่ว่าตัวแต่ว่าทั้งสองคนน่ะเอาความรู้สึกของทั้งสองคนน่ะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันแบบนุบนิบอ่ะ
เออ เออ ใช่คือการที่เขาแบบไปทำกิจกรรมด้วยกันไปวิ่งหรือไปอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักอะเวลาเขาคุยอะไรกันคือแบบนี่แหละแกสองคนอะชอบกันค่ะ
และคำพูดคำจาการหยอดการอ้อนกันระหว่างไฟฟ้ากับวายอ่ะเธอเอาตรงปะใครเห็นก็รู้ว่าแฟน
มันดีมากเลย แกไม่ต้องบอกว่าแกจะซ้อมจีบคนอื่นค่ะแกจีบกันเอง
แกจีบกันเองค่ะ
จริงแกจีบกันเองนะคะจริงคือชอบมาก
จริง เนาะ
ตอนที่แบบเนี่ยอย่างไปห้องเงี้ยก็คือเป็นห่วงเป็นใยไงคือความรู้สึกแบบว่าพี่น้องอะไรไม่ทำแบบนี้หรอก
เนาะ
เป็นห่วงเขาไงไม่อยากให้เขาขับรถคนเดียวป่วยๆ
จริง
ก็ถึงห้องมาส่งมานอนตักเงี้ย
เธอและอันที่อันที่พีคมากก็คือว่าตอนที่มาส่งห้องอ่ะแล้วยืนรอจนกว่าแบบตอนในแบบตอนต้น
อืม
อี พี อ่ะที่แบบไม่ยอมกลับอ่ะ
มารอยืนรอมองส่งเขาห้องเขาปิดไฟยั่งอะไรเงี้ย
เออ
ยืนตบยุงเงี้ยโอ้โหอะไรอ่ะ
ยืนตบยุงอ่ะคือมีความอดทนมากเลยนะไฟฟ้า
จริงก็เป็นห่วงไง
เธอเป็นห่วงเขามากคือแบบเธอแคร์เขาว่าแต่ว่าเธอยังไม่กล้าพูดว่าพี่ชอบหนูอ่ะนึกออกไหมเป็นแฟนกับพี่เถอะอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งสองคนรักกันทุกคนเพียงแค่ว่าตอนนี้รอแค่เวลา
จริง จริง เอ อคือความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นแล้วแต่แค่แบบมันยังไม่ได้แบบดีฟลงไปแบบยังไม่ได้เกิดการแบบพูดคุยแบบแบบคุยกันตรงๆเคลียร์กันตรงๆว่าแบบเฮ้ยนี่เรารู้สึกเหมือนกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย่ไม่ไม่ได้จะไปชอบใครใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
จริง ใช่ เอ้ยเราจะ กันใช ใช
ก็รอวันนั้นทุกคนเพราะว่าก็บอกแหละว่าพี่ไฟฟ้าถ้าข้างรักนี่ไม่เบาอยู่แล้ว นี่ดูแค่นี้ก็รู้แหละ
จริง จริง
ข้างรักมาก
ตัวอย่างต่อตัวอย่างต่อไปก็คือกลั้นเพราะว่าไม่อยากรู้ว่ามันจะคลั่งรักแค่ไหน
นั่นน่ะสิคือไม่รู้ว่าเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่แบบพอเห็นภาพแบบหนึ่งที่ขึ้นมาตะกี้คือรู้สึกเขินแล้วอะ
มันจะมี เออ มันจะมีดราม่าไปทุกคน
เรื่องแม่แหละแต่ว่าเรื่องครอบครัวแหละน่าจะยังแบบต้องวนกลับมาเพราะเพราะมันน่าจะยังไม่ได้แบบมีความสุข
เนาะ
ขนาดนั้น
กลัวแบบจะมีดราม่า
ไม่รู้คิดเองไปก่อน
กลัวกลัวมันขมอ่ะไม่อยากเห็นไฟฟ้ากับวายขมเลยอ่ะ
เออคือจำจำนิยายไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าจริงๆบอกบอกทุกคนหลายรอบแล้วว่าเราจำนิยายไม่ได้จริง
จริง เนาะเธอ
ก็เลยแบบจำไม่ได้ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือลืม
ใช่ แต่เหมือนแบบขับขับใครขับคาก็คือปมเรื่องแบบแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต่อเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนแต่เดี๋ยวเราเราเราก็รอรอลุ้นกันแต่อันหนึ่งก็คือว่าฉันชอบเคมีของพี่อาร์มกับกันมาก
อืม <laughs> แท็กทีมกันอยู่สอง คน
tag team คือตัวชง
เพราะว่าเขาเห็นประกายอะไรบางอย่างในตัวสองคนนี้
จริงมันมีเชื้อไงเขาก็เลยเห็นว่าอุ๊ย่
ใช
มันน่าจะจุดได้
เออคือสองคนนี้มันดูแปลกๆดูไม่ปกติ
จริง
ซึ่งดูออกไงทุกคนดูออกตัวเองอาจจะยังแบบไม่ไม่เก็ตว่าแบบอะไรมองกูทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นคนรอบข้างคือรู้ว่าแบบปกติไฟฟ้าอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอมีคนคนนึงเข้ามาจะแบบเฮ้ยทำไมไฟฟ้ามันแปลกๆไปวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสองคนนี้ก็ต้องเริ่มมองเห็นแหละ
ใช่
ว่าคนนี้แหละใช่ฟ้าส่งมาไวจังนั่น
คือ คือคนอย่างไฟฟ้าพอเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแสดงออกชัดคนรอบตัวสังเกตเห็นแน่นอนอย่างแบบ
อืม
ในแก๊งพี่นิวตันอะไรเงี้ยวาริสเก้าอะไรเงี้ยก็คือรู้เลยค่ะว่ากำลังแบบมีใครสักคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะมันไม่เหมือนเดิม
จริงแล้วก็อยู่ก็แบบว่าพูดเองเองแบบน่ารักกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งมันน่ารักจริงๆ
เธอน่ารักจริง
แสดงออกได้น่ารักน่ารัก
เนาะแบบมันเพลินมากกับการแบบดูประมาณแบบสี่สิบห้าสิบนาทีอะทุกคนมันเพลินมากแบบเดียวจบเท่านั้น
จริง เวลาเห็นเขาแบบใส่ใจกันอะทั้งสองคนเลยเรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแบบดูแลกันผัดกันดูแลกันอย่างเงี้ยเอออย่างแบบพอไอ้ไอ้เจ้าพี่ไฟฟ้าเห็นน้องแบบว่าตากฝนเนาะเห็นน้องรู้ว่าน้องจะหนาวอ่ะเดินไปแปะแอร์เสียอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบ
จริง เออ จริง
มันต้องมีความแบบแอบสังเกตสังกากันตลอด
คือแบบ จริงแล้วแบบอีกิมมิกแบบเนี้ยที่แบบมาแบบค่อยๆหยอดมาอะไรเงี้ยเธอมันเขินมากเลยแบบอย่างแบบเนี้ยไปไปปรับแอร์ให้
อืม
ไปวิ่งตากฝนด้วยกันหรืออย่างยายน้องของเรา
อ่ะ
น้องวายก็คือแบบเวลามีอะไรก็คือเหมือนอยากจะเล่าให้เขาฟังคนแรกเธอคือคนแรกที่ฉันนึกถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เนี่ยมันคือการให้ความสำคัญใช่ปะทั้งสองคนมันก็เลยแบบมันรู้สึกดีอะทุกคนแต่แค่มันยังไม่ได้แบบรู้หรือว่าพูดกันออกมาแค่นั้นเองว่าแบบ
จริง
มันคือรักหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เออแต่คือเนี่ยมันเป็นคือคนสองคนที่มันรู้สึกดีต่อกันมากแล้วอะประมาณนึงอะไรเงี้ยเออพอน้องวายมันแบบอะเห็นพี่แบบรู้สึกดูแฮงดูระหองระแหงร่องแร่งเหลือเกินอะไรเงี้ย
จริงจริง เออ
มันก็แบบอยากจะดูแลอะไรเงี้ยเออ
ใช่
เนี่ยมันมันคือมวลมวลความน่ารักที่ชวนเขินสุด
อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือว่าตอนที่บอกว่าถ้าจูบจะโกรธไหมอะแบบแบบไม่ไหวอันนั้นดีมากชอบบทตรงนั้นมากแบบ
ๆ มันเขินอ่ะ
มันแบบมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันมันมีอะไรอะมันมีมันมีอะไรที่ไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกคือบอกว่าแบบเออกลับได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาบอกว่าก็ถือว่าอันนี้ซ้อมเอาไว้ดูพี่ต่อตอนพี่ต่อแหงละกันอะไรเงี้ยแล้วน้องก็แบบคือดูแลพี่ไม่ได้ดูแลพี่ต่ออะไรเงี้ยเออนี่คือทำว่าแบบดูแลแบบพี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออมันมันเป็นมวลที่นั่นแหละคนสองคนมันรู้สึกดีต่อกันนะทุกคนมันก็เลยแบบเกิดจูบตอนท้ายขึ้นมา
กับ เออ ไม่ได้อยากแลใครใช่ แต่ชอบจูบอันนั้นมากเลยมันแบบมันรู้สึกเลยว่ามันเป็นจูบที่เกิดจากความต้องการของทั้งสองคนจริง
ใช่ คือสายตามันตั้งแต่มองกันแล้วอะนั่งมองหน้ากันอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรมากกว่านั้นนะทุกคนเข้าใจใช่ปะ
ๆเนาะ มันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วอะอยู่ที่ว่ามันจะลุกโชนกันเมื่อไหร่
ใช่ ความรักกำลังก่อตัวละ
จริงอีกอันหนึ่งที่น่ารักก็คือตอนที่แบบว่ากลับมาเจอแล้วก็คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันน่ารักทุกคน
น่ารักคือเพื่อนแก๊งเพื่อนน้องวายอ่ะน่ารักทุกคนเลยและคือแบบชอบที่เพื่อน
เพื่อนน่ารัก เพื่อนไฟฟ้าก็ตลก
ใช่และชอบที่แบบเพื่อนเขาบอกว่าเออมันมันก็เป็นเพื่อนกูไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยน่ารัก
คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีแล้วทุกคน คือเพื่อนจะเป็นอะไรอะเราก็รับได้อยู่แล้วอะเออมัน่เพื่อนไม่ได้เป็นอาชญากรนะเข้าใจปะ
ใช ใช่
คือแบบเออคนคบกันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยพอเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างงี้ใช่ปะจะไม่เข้าใจกันมันเป็นไปไม่ได้เลย
จริง
ในความรู้สึกเราเนาะเพื่อนกันจริงๆมันก็เออไม่ว่าเพื่อนจะเป็นอะไรเราก็รับได้อยู่แล้ว
จริง
อืม
พูดแล้วก็เพื่อนพี่แบบน้องพาสเวิร์ด
ตลกมาก
จริง character นี้ตลกมากชอบมากน้องพาสเวิร์ด
จริง น้องละ
คราวเมาส์
ปากกา
ปากกา
เป็นคนพูดไทยคำอังกฤษคำ
ใช้แค่อังกฤษคำ
ชอบมากเออดู
และจังหวะ comedy ก็คือดีมากเลยอ่ะ
จริง
เนาะ
ชอบทุกคนก็เป็นอีกหนึ่ง
ฟินอ่ะ
อี พี ที่ happy มากดูไปยิ้มไปแก้มจะแตก
จริงเธอแบบฉันนั่งแบบอย่างเงี้ยโอ้เขินแล้วหน่วยแบบหมดเรี่ยวแรงอ่ะ
เนาะเขินน่ะ จริง อยากให้ถึงอาทิตย์หน้าเลยฉันอยากดูแล้วอะ
จริงเธอไม่ไหวละ
เขินมากจริงทุกคนยังไงก็เดี๋ยวมารอติดตามด้วยกันต่อในอีพีหน้าด้วยนะ
ถูกต้อง ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย